สวัสดีค่ะ นักเรียนชมรมศึกษาปีที่สามทุกคนครูนัทวันนะคะ วันนี้คุณครูพานักเรียนมาเรียนออนแฮม บนบรรยากาศบ้านๆค่ะ ข้างหลังครูเป็นอะไรเอ่ยสัตว์เลี้ยงของครูเองค่ะ เลี้ยงไว้ดูเล่นเป็ดบาร์บารี่น่ารักมากๆพร้อมจะเรียนหรือยังคะไปเลยค่ะโยกโยกโยก สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่สี่มาตรากลมไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะ พานักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากลมลงในแผนภาพความคิดนะคะ เรียนดูนะ มาตรากลมลักษณะคำเป็นยังไงคะ คำที่มีอะไรคะ มอม้าค่ะ มอม้า เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ตัว สะกดนะคะ ง่ายไหมคะ คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะตัวอย่างคำที่นักเรียนอ่านผ่านๆมาในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่มาตรากลมนั่นเองนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างคำแค่สองคำ อ่ะ อย่างเช่นคำว่า งอององอมองอม งอเอแงแงมอแงมอ่านว่างอมแงมนะคะ อีกคำหนึ่งเนาะ นออุมอนุมนมไม่เอกนุ่ม นออิมอนิมนิมเอกนิ่มนุ่มนิ่มเป็นไงบ้างคะ มาตรากลมพอจะเข้าใจเนาะนักเรียนที่รักโอเค นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องเลยนะคะใครไม่ช่วยเราไม่ได้หรอกนอกจากเราช่วยตัวเองขยันสู้ๆค่ะครูเป็นกำลังใจ